ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงินการลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวัน วันนี้ผมมีเรื่องราวสำคัญมากมาเลยทีเดียวมาฝากทุกท่าน คุณเคยรู้สึกเครียดกับเรื่องการเงินบ้างไหมครับ หรือว่ารู้สึกว่าทำงานมาหลายปีแล้ว แต่ยังไม่มีอิสรภาพทางการเงินสักที พูดง่ายๆ คือยังต้องทำงานเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าใช้จ่ายทุกเดือน ไม่สามารถหยุดพักได้ตามที่ใจเราต้องการ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ครับ และวันนี้ผมจะพามาดูว่ากูรูด้านการเงินชั้นนำของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นโค้ชหนุ่ม พอล พัฒรพล และผู้เชี่ยวชาญอีกหลายท่าน พวกเขาได้มาร่วมกันในงาน Money Freedom Forum เพื่อพูดคุยและแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับคนไทย งานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา มีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า หนึ่งพัน คนเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นว่า คนไทยเริ่มตื่นตัวและให้ความสำคัญกับการวางแผนทางการเงินมากขึ้นแล้วครับ งานนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ เซสชั่น เต็มไปด้วยความรู้ แรงบันดาลใจ และเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสามารถเดินทางไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้จริง แล้วอิสรภาพทางการเงินคืออะไรกันแน่ครับ มีหลายคนเข้าใจผิดว่าต้องรวยมากๆ ต้องมีเงินนับร้อยล้าน หรือต้องมีบ้านหลายหลัง ถึงจะเรียกว่ามีอิสรภาพทางการเงิน แต่จริง ๆ แล้วอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงแค่มีเงินเยอะครับ ให้ผมอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ อิสรภาพทางการเงินคือสถานะที่เรามีความสามารถในการบริหารจัดการเงินของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม และที่สำคัญคือ มันต้องสอดคล้องกับจริตของเรา สอดคล้องกับวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของเรา และสอดคล้องกับฐานะที่เราควรจะเป็น ไม่เกินไปหรือไม่ขาดไป พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราต้องการใช้ชีวิตแบบเรียบๆ ไม่ฟุ่มเฟือย อิสรภาพทางการเงินของเราก็คือ การมีเงินพอใช้ในแบบที่เราต้องการ ไม่ต้องมีเงินเยอะมากจนเกินความจำเป็น แต่ถ้าเราชอบการเดินทางท่องเที่ยว ชอบกินอาหารดีๆ อิสรภาพทางการเงินของเราก็คือ การมีเงินเพียงพอที่จะทำในสิ่งที่เราชอบได้โดยไม่กังวลว่าเงินจะหมด ซึ่งถือว่าเป็นมุมมองที่สำคัญมากครับ เพราะหลายคนพยายามไล่ตามความรวยของคนอื่น ทำตามแบบคนอื่น จนลืมมองว่าเราเองต้องการอะไรจริง ๆ อิสรภาพทางการเงินไม่ได้มีสูตรสำเร็จแบบเดียวที่ใช้ได้กับทุกคนครับ แต่ละคนต้องออกแบบอิสรภาพของตัวเองด้วยตัวเอง ทีนี้มาดูกันว่าเราจะไปถึงอิสรภาพทางการเงินได้อย่างไรบ้าง โค้ชหนุ่มได้ให้ข้อคิดที่น่าสนใจมากครับ ท่านบอกว่าอิสรภาพทางการเงินเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแบบปุบปับ ไม่ใช่แบบตื่นมาสักวัน แล้วเราก็รวยเลย ไม่ใช่อย่างนั้นครับ แต่ถ้าเราให้เวลาตัวเองสักสิบปี พูดง่ายๆ คือเราตั้งเป้าหมายในระยะยาว ไม่ใช่มองแบบระยะสั้น ทุกคนสามารถทำได้เลยโดยการตื่นเช้ามาทุกวัน แล้วทำในสิ่งที่มีความหมายติดต่อกัน สิบ ปี เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการในที่สุด ลองนึกภาพดูครับ ถ้าเราเริ่มออมเงินเดือนละ สองพัน บาท อาจจะฟังดูเป็นจำนวนเงินที่ไม่มากนัก แต่ถ้าเราทำต่อเนื่อง สิบ ปี นั่นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนคูณด้วย สองพัน บาท จะได้ สองแสนสี่หมื่น บาท แล้วถ้าเราเอาเงินนี้ไปลงทุนที่ให้ผลตอบแทนปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินของเราจะเติบโตขึ้นเป็นประมาณ สามแสน บาทหรือมากกว่า ขึ้นอยู่กับว่าเราเริ่มลงทุนตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งเงิน สามแสน บาทนี้อาจจะไม่ได้ทำให้เรารวยมหาศาล แต่มันเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากในการสร้างอิสรภาพทางการเงิน และที่สำคัญคือการเริ่มต้นและทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ทำสักพักแล้วหยุด แล้วสิ่งที่จำเป็นในการเดินทางสู่อิสรภาพทางการเงินมีอะไรบ้างล่ะครับ ในงานฟอรัมครั้งนี้มีการพูดถึงคำขวัญที่ดูจะเชย แต่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ ขยัน ประหยัด มีวินัย และอดทน ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ การขยันไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำงานหนักจนไม่มีเวลาพัก แต่หมายถึงการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น แทนที่จะใช้เวลาว่างๆ ดูซีรีส์ทั้งวัน เราก็อาจจะใช้เวลาบางส่วนไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้เราได้ในอนาคต การประหยัดก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องอดอยาก ไม่ต้องกินอาหารอร่อยๆเลย แต่หมายถึงการรู้จักจัดสรรเงินอย่างฉลาด เช่น แทนที่จะซื้อกาแฟร้านดังทุกวันที่ราคาแก้วละ เจ็ดสิบ บาท ซึ่งเดือนหนึ่งเป็นเงินมากกว่า สองพัน บาท เราอาจจะซื้อแค่สัปดาห์ละสองครั้ง แล้วเอาเงินที่เหลือไปออมหรือลงทุน การมีวินัยคือการทำตามแผนที่เราวางไว้อย่างสม่ำเสมอ เช่น ถ้าตั้งเป้าว่าจะออมเงินเดือนละ สามพัน บาท เมื่อได้เงินเดือนมาแล้วเราก็ต้องโอนเงิน สามพัน บาทไปบัญชีออมทรัพย์หรือกองทุน ทันที ก่อนที่จะใช้จ่ายอย่างอื่น อย่ารอจนเหลือเงินแล้วค่อยเอามาออม เพราะมักจะไม่มีเงินเหลือให้ออมอยู่ดี และที่สำคัญสุดคืออดทนครับ การเดินทางสู่อิสรภาพทางการเงินไม่ใช่เรื่องง่าย จะมีช่วงเวลาที่เราอยากจะยอมแพ้ อยากจะใช้เงินที่เราออมไว้ไปซื้อของที่เราอยากได้ตอนนั้น แต่เราต้องเตือนตัวเองว่า เป้าหมายระยะยาวของเราคืออะไร และมันจะคุ้มค่ามากกว่าความพอใจชั่วครั้งชั่วคราว นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่โค้ชหนุ่มได้พูดถึงในงานฟอรัมครั้งนี้ นั่นก็คือการว่ายทวนน้ำ ชีวิตของคนเรามักจะตกเป็นทาสของกิเลส บางอย่างเรามีเงินอยู่อย่างจำกัด แต่เราก็มีความอยากใช้จ่าย อยากซื้อของใหม่ๆ อยากทานอาหารดีๆ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ แต่ถ้าเราต้องการสร้างอิสรภาพทางการเงิน เราต้องเรียนรู้ที่จะว่ายทวนน้ำ บางครั้งเราต้องทนไม่ซื้อของที่เราอยากได้ในตอนนั้น เพื่อที่เราจะมีเงินเก็บไว้ลงทุนหรือเก็บไว้ใช้ในอนาคต บางครั้งเราเจอกับภาวะที่เราเหนื่อยหน่าย เบิร์นเอาท์ ไม่อยากทำงาน ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนเคยเจอกันทั้งนั้นครับ แต่เราต้องพยายามว่ายทวนน้ำ ลองคิดดูครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่เราไม่ชอบในตอนนี้ แต่ถ้าเราเรียนรู้มันให้ดีที่สุด เราก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เราก็จะมีทักษะที่หลากหลายมากขึ้น และในที่สุด เราก็จะสามารถปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัดทางการเงินได้ แล้วมีอิสรภาพทางการเงินในที่สุด แนวคิดนี้อาจจะฟังดูยากและหนักหน่วงนิดนึงนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นความจริงของชีวิต ถ้าเราทำแต่สิ่งที่ง่าย ๆ สบายๆ ไปตามกระแสน้ำ เราก็จะไปถึงที่ที่กระแสน้ำพาเราไป ซึ่งอาจจะไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่เราอยากไปจริง ๆ แต่ถ้าเราพยายามว่ายทวนน้ำแม้จะเหนื่อยกว่า เราก็จะไปถึงจุดหมายที่เราตั้งใจไว้ และอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ในงานฟอรัมครั้งนี้ก็คือ การพูดถึงเรื่องของความเครียดและความกังวลจากเรื่องการเงิน ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่คนไทยส่วนใหญ่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ตามสถิติล่าสุดพบว่า คนไทยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์มีความเครียดกับเรื่องการเงิน นั่นหมายความว่าในทุกๆ สิบ คนที่เราพบเจอทุกวัน จะมีอย่างน้อย หก คนที่กำลังกังวลเรื่องเงินไม่พอใช้ กังวลเรื่องหนี้สิน หรือกังวลว่าจะมีเงินใช้ยามเกษียณหรือเปล่า ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากครับ แล้วปัญหาคืออะไรล่ะครับ ปัญหาคือทุกคนรู้ว่าตัวเองมีความเครียดจากเรื่องการเงิน ทุกคนสัมผัสได้ว่ามันทำให้เราไม่มีความสุข ส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจ แต่พอสัมผัสแล้วเราก็ไม่ยอมจัดการกับสภาวะความเครียดและความกังวลนั้นๆ เรายังคงปล่อยให้มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเอง แล้วก็ดำเนินอยู่แบบเดิมๆ ไม่มีการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ลองนึกภาพดูครับ ถ้าเราปวดฟัน เราคงไม่นิ่งนอนใจ เราต้องรีบไปหาหมอฟันให้เร็วที่สุด เพราะเรารู้ว่าถ้าปล่อยไว้มันจะยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ จนอาจจะต้องถอนฟันในที่สุด แต่ทำไมเวลาเรามีปัญหาทางการเงิน ซึ่งมันก็ปวดใจเหมือนกัน เราถึงไม่รีบแก้ไข เราถึงปล่อยให้มันทรุดโทรมไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ได้แล้ว นั่นคือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญในงาน Money Freedom Forum อยากจะสื่อสารให้คนไทยเข้าใจครับ ว่าเราต้องหันมาจัดการกับปัญหาทางการเงินของเราอย่างจริงจัง อย่าปล่อยให้มันเป็นวงจรที่วนไปเรื่อยๆ โดยไม่มีทางออก แล้วจะเริ่มต้นจัดการอย่างไรดีล่ะครับ เริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองก่อนครับ เรามีรายได้เท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่ มีหนี้สินอะไรบ้าง และมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไร ทุกอย่างนี้เราต้องนั่งลงมาเขียนออกมาให้ชัดเจน ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ สมมุติว่าเรามีเงินเดือน สามหมื่น บาท พอหักค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้ว รวมถึงค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าผ่อนรถ เราเหลือเงินอยู่ ห้าพัน บาท บางคนอาจจะคิดว่า โอ้ เหลือแค่นี้จะไปออมหรือลงทุนได้ยังไง แต่จริง ๆ แล้ว ห้าพัน บาทต่อเดือนก็สามารถสร้างความแตกต่างได้มากเลยครับ ถ้าเราเอาเงิน ห้าพัน บาทนี้ไปออมและลงทุนอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลา สิบ ปี โดยลงทุนในกองทุนรวมหุ้นที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่ได้สูงมากนัก เงินของเราจะเติบโตขึ้นเป็นประมาณ เก้าแสน บาทหรือมากกว่า ขึ้นอยู่กับว่าเราเริ่มลงทุนตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งเงิน สามแสน บาทนี้อาจจะไม่ได้ทำให้เรารวยมหาศาล แต่มันเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากในการสร้างอิสรภาพทางการเงิน และที่สำคัญคือการเริ่มต้นและทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ทำสักพักแล้วหยุด สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่งาน Money Freedom Forum เน้นย้ำก็คือ เรื่องของการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ การมีอิสรภาพทางการเงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่มีเงินเยอะมากๆ แต่ยังขึ้นอยู่กับว่าเรามีความสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืนหรือเปล่าด้วยครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรามีเงินออมอยู่ หนึ่ง ล้านบาท แต่เราไม่มีทักษะอะไรเลย ไม่สามารถหางานทำได้ เงิน หนึ่ง ล้านบาทนี้ก็จะค่อยๆ หมดไปเรื่อยๆ ในที่สุดเราก็จะกลับมาเป็นคนที่ไม่มีเงินและไม่มีทางออกอีกครั้ง แต่ถ้าเรามีทักษะที่ดี มีความรู้ความสามารถ แม้ว่าเราจะมีเงินออมไม่มากในตอนนี้ แต่เราก็สามารถสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่อง และเงินออมของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเองจึงเป็นเรื่องสำคัญมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานของเรา หรือการเรียนรู้เรื่องการลงทุน การบริหารจัดการเงิน เรื่องเหล่านี้จะช่วยให้เรามีความมั่นคงทางการเงินในหลากหลายมิติ ไม่ใช่แค่พึ่งพารายได้จากที่ทำงานเพียงอย่างเดียว และอีกหนึ่งประเด็นที่ผมอยากจะเน้นย้ำจากงานฟอรัมครั้งนี้ก็คือ เรื่องของมนุษย์เงินเดือน หลายคนคิดว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นข้อจำกัดที่ทำให้เราไม่สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้ คิดว่าคนที่รวยเป็นคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองเท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่อย่างนั้นครับ มนุษย์เงินเดือนก็สามารถ